คู่หาคู่หาคู่หูมา คู่
กลับบ้านนะครับพรุ่งนี้แกแกกลับไปทำธุระ
อ๋อคู่หาย
แล้วจะมาแหละแกเลยไปทำธุระบ้านแกอยู่นี่
อืม
แต่เรา
เปิดไม่ได้ ให้เปิดให้สู้
เบอร์ห้ายัง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากไลค์กดแชร์ ภาพ
ใช่
อ่า แถวก็ยาวเหมือนเดิมนะครับ โอ้ด้านหลังเวทียาวมาก ยาวทุกแถวครับยาวทุกแถว
หันมาทางนี้ โอ้โห หันกลับไปทางนี้ โอ้ หันกลับมาทางนี้
ยาวทุกแถวครับ คืนนี้ประมาณนี้ทุกคนครับผมก็จอเข้าใจด้วยนะ คืนนี้ก็ห้าคืนนะครับที่ วัดม่วงป่ารมนะครับนครปฐม แต่ว่าจะโทรไปจองกุฏิเจ้าอาวาสอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ตังค่าโรงแรมหมดแล้วนะทุกคน
ต่อแถวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ห้าคืน โอ้ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นั่งก็จะหลับแล้วคนไม่ได้ไม่ค่อยได้พักผ่อนแล้ว ทุกคนให้ดูหน้าเวทีแล้ว กว่านี้นะ น้องไม้ ซิงเกิลแล้วแล้วก็ ก็มีรถมีรถลิเกเพื่อน
แถวน้องนุ่นยังยาว
ใช่ มีแขกเยอะมากนะครับเพราะว่าเขาจะหยุดห้าวันนะครับ
ปลายแถวอะค่ะ
ใส่เต็มที่เลย
ปลายแถวน้องนุ่นอยู่ตรงปากประตู ปากประตูวัด